นำเสนอกาแฟสไตล์ moka pot กันมาหลายร้านแล้วนะคะ วันนี้ขอเสนอกันอีกสักหนึ่งร้าน แต่ร้านนี้ค่ะอยู่ไกลกันหน่อยเพราะว่าอยู่ในตำบลนาโคก ตำบลสุดท้ายที่ติดกับสมุทรสงคราม ส่วนกาแฟร้านนี้จะเป็นแบบไหนนั้นติดตามได้ในรายงานพิเศษนี้ค่ะ ร้านกาแฟสไตล์ moka pot ตอนนี้ถือว่ากำลังมากันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งใครที่พอมีฝีมือชอบดื่มกาแฟ ก็จะหันมาชงกาแฟด้วย moka pot กินเอง และขยับขยายไปสู่การเปิดร้าน เพราะว่าลงทุนไม่มากเท่ากับเครื่องชงกาแฟใหญ่ๆ แล้ววันนี้ค่ะเราก็มีอีกหนึ่งร้านกาแฟสไตล์ moka pot มานำเสนอ ร้านนี้เพิ่งเปิดไม่นาน ตั้งอยู่หลังวัดนาโคก ก่อนข้ามทางรถไฟ กับร้านที่มีชื่อว่ามันแฟร์มากอลิสาระดมสุขหรือว่าฟางเจ้าของร้านเล่าว่าก่อนจะมาเปิดร้านขายกาแฟด้วย moka pot ตนเองก็ทำงานอื่นมาก่อน ทั้งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ และก็ทำงานอยู่ในร้านกาแฟแบรนด์หนึ่งด้วย ถือว่ามีประสบการณ์ มีความรู้ด้านชงกาแฟอยู่แล้ว บวกกับตัวเองเป็นคนชอบกินกาแฟ ชอบชงกาแฟกินเองก็จะมีอุปกรณ์ มีหม้อต้มอยู่ที่บ้าน ลองเรียนรู้การชงเพิ่มเติม ก็ทำให้ชงกาแฟด้วย moka pot ออกมาหอมอร่อยได้ซึ่งก่อนที่จะตัดสินใจมาเปิดขายจริงจัง ก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่พักใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้หากตัดสินใจผิดก็จะพลาด แต่ถ้าโอเคก็จะไปต่อได้ จึงทดลองขายในวันหยุดงานดูก่อน ปรากฏว่าลูกค้าชอบติดใจ วันหนึ่งขายได้หลายสิบแก้ว จึงขอผันตัวจากลูกจ้างมาเป็นนายจ้างเปิดร้านกาแฟเป็นของตนเอง โดยยึดทำเลหน้าบ้านเป็นที่ตั้งร้านมันแฟร์มากเป็นร้านกาแฟเล็กๆ แต่เจ้าของร้านตั้งใจชงด้วยฝีมือ สูตรที่ใช้ต้องเป๊ะ วัตถุดิบสั่งมาจากเชียงราย เรียกได้ว่าทุกแก้วอร่อยลงตัวค่ะ
เราชอบการทำกาแฟอยู่แล้วค่ะ ก็เลยมาคิดค้นสูตรเอง แล้วก็ใช้แบบพวกหม้อต้มแบบ moka pot ค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องชงที่ใหญ่ๆ รสชาติก็จะชูขึ้นมาเลยค่ะ ทั้งชาและกาแฟค่ะ เป็นวัตถุดิบดีทั้งหมดค่ะ คือสั่งตรงมาจากเชียงรายเลยค่ะ
ฟางบอกว่าช่วงแรกก็ขายได้วันละ สามสิบ กว่าแก้ว ช่วงนี้ก็ขยับมาที่ ห้าสิบ กว่าแก้วต่อวัน มีทั้งลูกค้าประจำที่อยู่ในหมู่บ้าน และคนขาจรผ่านทางที่แวะซื้อ อย่างเช่นสุภาพันธ์จันมูล ลูกค้าประจำที่มาซื้อทุกวัน เธอบอกว่ารสชาติกาแฟ ชาที่ร้านนี้ถูกปาก หอมหวานมันกำลังดี และราคาก็ถูกกว่าคาเฟ่ทั่วไปที่เคยซื้อกินประจำ ก็เลยมาอุดหนุนคนในหมู่บ้าน ซึ่งก็ได้ทั้งความสะดวกซื้อง่าย และตอนนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ทำมาหากินลำบาก หากเราช่วยกันอุดหนุนคนในชุมชน อุดหนุนร้านค้าเล็กๆ ก็น่าจะทำให้พวกเขามีกำลังใจ มีรายได้ในช่วงแบบนี้ด้วย
ชารสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ อร่อยหวานมันตามที่เราชอบเลย ก็หนึ่งใกล้บ้านนะคะ แล้วก็สองเราไม่ต้องออกไปข้างนอก ช่วงสถานการณ์นี้เราก็ต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แล้วอันนี้ก็ช่วยอุดหนุนคนในชุมชนเดียวกันค่ะ
สำหรับตัวของฟางเจ้าของร้านนั้นต้องบอกว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อน ซึ่งติดเชื้อตอนที่เป็นพนักงานในร้านกาแฟ ฟางบอกว่าทั้งร้านมีแค่ตนเองที่ติด พนักงานคนอื่นไม่ติด และร้านก็ปิด สิบสี่ วันตามมาตรการ ฟางเดาว่าน่าจะติดจากลูกค้าจากการหยิบจับเงินแล้วเผลอมาลูบหน้าลูบตาก็เป็นได้ เพราะช่วงนั้นก็ทำงานที่ร้านแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ไปไหน ส่วนคนที่บ้านและแฟนตนเองที่ใกล้ชิดมากที่สุดก็ตรวจไม่พบเชื้อทุกคน สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนอื่นไม่ติดเชื้อน่าจะเป็นพฤติกรรม เช่นเวลาทานข้าวก็จะใช้ช้อนกลางไม่ใช้ภาชนะร่วมกัน ซึ่งทำแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว หรืออาจเป็นเพราะเชื้อไม่รุนแรงด้วย เพราะตอนที่ติดเชื้อก็ไม่มีอาการหนัก เพียงแค่รู้สึกไม่สบายนิดหน่อยเท่านั้น ซึ่งหลังจากหายเป็นปกติและกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม มาค้าขาย แล้วคนในชุมชนไม่รู้สึกกลัว มาอุดหนุนกันก็รู้สึกดี รู้สึกมีกำลังใจ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องป้องกันตนเอง ป้องกันลูกค้า ชงเครื่องดื่มด้วยความใส่ใจและความปลอดภัยทุกแก้ว
ตอนนั้นเอ่อคือทำในคาเฟ่ใหญ่อยู่ค่ะ แล้วโควิดเนี่ยที่หนูเป็นมันไม่แสดงอาการเลยค่ะ ก็คือเราก็ไปทำงานปกติอะไรแบบเนี้ยก็คือผ่านมาการทำงานมันเจ็ดวัน มันจะมามีอาการอยู่ช่วงวันที่แปดก็คือมีไข้เลยค่ะ ไข้สูงทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ก็คือพอเช้ามาก็คือไปหาหมอค่ะ ก็คือตรวจพบแล้วก็เจอ ก็เข้ารับการรักษา เราก็เป็นห่วงอะค่ะ แต่ส่วนมากเราก็ทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านเราไม่ได้ไปที่อื่นนะคะ พอรู้ตัวว่าติดปุ๊บคนรอบข้างก็ไปตรวจหมดเลย ผลไม่ติดค่ะ ใช่
แล้วตอนนี้คือเวลาขายแล้วก็เต็มที่ป้องกันเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ เต็มที่ค่ะ save ตัวเองเต็มที่ค่ะ แล้วก็ save คนอื่นด้วยค่ะ
สำหรับร้านมันแฟร์มากอยู่ไกลตัวเมืองสมุทรสาครนิดนึงค่ะ หากใครอยากทานหรือผ่านไปแถวตำบลนาโคกก็ลองไปชิมกาแฟ ร้านมันแฟร์มากกันได้ ร้านอยู่หลังวัดนาโคกมุ่งไปทางรถไฟ แต่ยังไม่ต้องข้าม รับรองว่าจะได้ชิมเครื่องดื่มสไตล์โมกาพอร์ตที่อร่อยถูกปากทีเดียวค่ะ
ก็กาแฟเอ่อมันแฟร์มากนะคะ เป็นร้านของครอบครัวเราเอง ใช่ค่ะ เราทำด้วยกันทั้งหมด ก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนมาลองชิมกาแฟจาก Moka Pot นะคะ ก็คือมันจะอร่อยและรสชาติกลมกล่อมค่ะ แวะมาได้ค่ะ